สวัสดีครับ ผมชื่อ Daniel Watson ครับ เทอมนี้ผมจะสอนพระธรรมโรม ผมจะสอนผ่านหนังสือโรมทั้งเล่ม โดยพยายามอธิบายข้อที่เข้าใจยากทั้งหมด แล้วในพระธรรมโรมมีข้อที่เข้าใจยากเยอะมาก แต่ว่าผมอธิษฐานให้นักศึกษาเรียนแบบลึกซึ้งเพื่อจะเข้าใจพระธรรมโรมทั้งหมด เป้าหมายเบื้องต้นผมขออธิษฐานให้นักศึกษาสามารถเข้าใจใจความหลักของพระธรรมโรม และสามารถเอาหลักคำสอนของพระธรรมโรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของตัวเอง แต่เช่นกันผมหวังว่านักศึกษาจะเพิ่มทักษะในการตีความ เพื่อจะมีทักษะที่จะตีความพระคัมภีร์โดยตัวเอง พอดีพระธรรมโรมเป็นหนังสือที่เป็นศูนย์กลางที่สุดเล่มหนึ่งในการทำความเข้าใจข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ แล้วก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อเช่นผู้ปฏิรูปและผู้นำคริสตจักรทั้งประวัติศาสตร์ของคริสตจักร ผมเป็นมิชชันนารีกับ ไอ เอ็ม บี Mission Baptist แล้วผมรับใช้พระเจ้าในต่างประเทศเป็นเวลาสิบปีแล้ว ผมมาเราผมกับภรรยาของผมเริ่มต้นในประเทศอินเดีย และอาศัยอยู่เป็นเวลาสี่ปี ก่อนที่เราจะต้องออกจากประเทศอินเดีย แล้วพระเจ้าทรงนำเราให้ไปรับใช้มารับใช้พระเจ้าที่ประเทศไทยแทนในปี สองพันสิบหก เราเรียนภาษาไทยที่บางคลาที่ฉะเชิงเทราแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ร้อยเอ็ด แล้วที่ร้อยเอ็ดผมเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์แล้วเป็นผู้บุกเบิกคริสตจักรหรือพยายามบุกเบิกคริสตจักร ผมสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก เมื่อปีที่แล้ว แล้ว เมื่อมกราที่ผ่านมา ผมได้รับตำแหน่งใหม่ที่จะมาอยู่ที่กรุงเทพแทนแล้วก็ รับใช้พระเจ้าที่กรุงเทพเป็นผู้สอนพระคัมภีร์แบบลึกซึ้งที่สวนพลู แล้วก็จะเป็นผู้ประกาศ เหมือนเดิมที่กรุงเทพด้วย ผม กับภรรยา มีลูกสี่คน ลูกสาวสามคนแล้วก็ลูกชายคนเดียว อายุลูกคือ คนโตคือเจ็ดปีเจ็ดขวบแล้วก็ห้าขวบ สามขวบแล้วก็สองขวบ ผู้ชายเป็นคนที่สอง ที่เป็นอายุห้าขวบ ผมตื่นเต้นมากที่จะ มีโอกาสที่จะได้ สอนที่สวนพลูแล้วก็จะ มีโอกาส ที่จะสอนพระธรรมโรมด้วย ผมชอบพระวจนะของพระเจ้ามากแล้วก็ เรียน แล้วก็เพิ่มทักษะในในการ ตีความ มีมีประโยชน์มากมาย ก็เชิญมาเรียนพระธรรมโรมกับเรา สวัสดีครับ